อ่าสวัสดีค่ะ วิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะอ่ะเราได้ฝึกท่องจำนวนหนึ่งถึงสิบกันไปแล้ว ตามคลิปวิดีโอที่ครูโบส่งไปให้ แล้วก็เด็กๆพูดตามนะคะ เช่น O N E one หนึ่งใช่ไหมคะ T W O two สอง แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกท่องหนึ่งถึงสิบแล้ว วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนกับเด็กๆกันก่อนนะคะ อ่า เรามาทบทวนกันเนาะ อ่ะ เริ่มเลย O N E one หนึ่ง อ่ะ เด็กๆพูดตามเลยนะคะ O N E one หนึ่ง อีกรอบหนึ่งค่ะ O N E one หนึ่ง one หนึ่ง อ่า ตัวต่อไป สอง ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ one two อ่า two สะกด two T W O two สอง เอาใหม่นะคะ T W O two สอง พูดอีกรอบนึงค่ะ T W O two สอง อ่ะ ต่อไป สาม ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ three สาม อ่า T H R E E three สาม อ่า T H R E E three สาม R E three สามนะคะ อ่า ต่อไป สี่ภาษาอังกฤษว่า four F เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะ F O U R four สี่ใช่ไหมคะ อ่า อีกรอบหนึ่ง F O U R four สี่ อ่า สี่แล้วอะไรต่อ สี่แล้ว ห้า อ่าสัก อ่า พูดห้า ห้าภาษาอังกฤษว่า five five F I V E five ห้า อ่า อันนี้หนึ่งถึงห้านะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ O N E one หนึ่ง เด็กๆพูดตามดังๆนะคะ เอาใหม่ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T W O two สอง T H R E E three สาม T H R E E three สาม เก่งมากค่ะ F O U R four สี่ F O U R four สี่ F I V E five ห้า F I V E five ห้า อ่า เด็กๆจะต้องไปฝึกท่องให้ได้นะคะ หนึ่งถึงสิบ ท่องทุกวัน ทุกคืนก่อนนอน อ่านภาษาไทย สระอา วันนี้อ่านสระอา พรุ่งนี้อ่านสระอี สระเอ สระอู ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็สะกดด้วย สะกด O N E one หนึ่ง คืนนี้สะกดคำว่า one ไปก่อน คืนที่สอง T W O two สอง เราสะกดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะจำได้ ต่อไปเราขึ้นอนุบาลสอง เราสบายมากเลยนะคะ เราจะท่องได้เลย โอเคไหมคะ อ่า อันนี้หนึ่งถึงห้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนต่อจากห้ากันนะคะ อ่า หก ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ six หก นะคะ อ่ะ six หก เขาเขียนมาให้แล้วนะคะ S I X six หก S I G six หก H I X six หก S I G six หก อ่า อ่ะ มาดูซิว่าหกจริงไหม เด็กๆนับซิคุกกี้ อ่ะ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีคุกกี้หกอันจริงไหมคะ จริง อ่า อ่ะ ต่อไปเรามานับแซนด์วิชกัน เห็นแซนด์วิชหรือเปล่า เอานับเป็นภาษาอังกฤษนะคราวนี้ เพราะว่าเราเรียนภาษาอังกฤษกันอยู่ใช่ไหมคะ อ่า มา มานับดังๆเลยค่ะ one two three four five six seven อ่า มีแซนด์วิชเท่าไหร่คะ seven ก็คือเจ็ดนั่นเอง เลขเจ็ดเขียนยังไง เจ็ด S E V E N seven เจ็ดนะคะ อ่ะ เอาใหม่ เรานับได้เจ็ดใช่ไหม อ่ะ S E V E N seven เจ็ด อ่ะ พูดอีกแบบหนึ่ง S E C V N one seven เจ็ด seven เจ็ด อ่า มานับมะเขือเทศกันค่ะ one two three four five six seven eight eight คืออะไรคะ ไข่แฝดคืออะไรคะ อ่า แปดไข่แฝด อ่า เขียน S E I G H T eight แปด อีกรอบนะคะ E I G H T eight แปด อ่า ต่อไปมานับ banana banana มีกี่ มีกี่ผลดีกว่านะคะ one two three four five six seven eight nine อ่า มี banana อยู่เท่าไหร่คะ nine nine คือเก้าวงกลมอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ มี banana อยู่เก้าผล อ่ะ สะกด banana N I N E nine เก้า N I N E nine เก้า N I nine เก้า N I nine เก้าอ่ะอีกรอบนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งที่คราวนี้เด็กๆพูดตามครูโบเนาะครูครูโบจะไม่ได้เขียนแล้วเออเขียนให้ดูก็ได้ เขียนให้ดูเนาะ O N E one หนึ่งพูดเลยค่ะ O N E one หนึ่งอ่าต่อไป T W O two สองอีกรอบนะคะ T W O two สองอ่าต่อไป T H R E E three สามพูดตามนะคะ T H R E E three สามอ่ะ ต่อไปสามแล้วอะไรอีกสี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ four ใช่ไหมคะ F O U R four สี่ F O U R four สี่สี่อ่าสี่เรือใบใช่ไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปสี่แล้วอะไรสี่แล้วห้าห้าภาษาอังกฤษว่า five F I V E five ห้าอีกรอบหนึ่งนะคะ F I V E five ห้าเก่งมากค่ะอ่าต่อไปห้าแล้วหกภาษาอังกฤษ six S I X six หก H I X six หก S I G six หกโอเคนะคะอ่าต่อไปเจ็ด H E V E N seven เจ็ด H E V E N seven เจ็ด S E C V N one seven เจ็ดโอเคนะคะอ่าแปด E I G H T eight แปด E I G H T eight แปดอ่าและตัวสุดท้าย N I N E nine เก้า อีกรอบนะคะ N I N E nine เก้า อ่า แล้วสิบภาษาอังกฤษล่ะคะเด็กๆ ten สะกดตามนะคะ T E N ten สิบ T E N ten สิบ T N ten สิบ T N ten สิบ อ่า โอเคค่ะ อ่า คราวนี้ คุณครูโบจะลบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคุณครูโบจะให้เด็กๆทำยังไงรู้ไหม เขียนตามรอยประ เขียนตรงไหนล่ะ อ่า เห็นไหมตรงนี้ เห็นเลขหกตรงนี้กับตรงนี้ไหมคะ เขาประมาให้แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า เขาประมาให้เด็กๆแล้ว เด็กๆเขียนตามรอยประให้ตรงเส้นให้สวยงาม เสร็จแล้วอย่าลืม มาระบายสี อ่ะ มาระบายสีมะเขือเทศ สีอะไรคะ สีแดง อ่ะ มาระบายสี เวลาระบายเราก็นับไปด้วย นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four ก็ว่าไปนะคะ อ่า ฝึกไปเรื่อยๆ ระบายสีแล้วก็เขียนให้เสร็จทำหน้านี้ทางหน้า แล้วก็เสร็จนะคะ ทำได้ไหม ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็เปิดไปเมื่อกี้หน้าที่สิบเจ็ด แล้วก็เปิดข้ามไปหน้าที่สิบเก้าก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดข้ามไปหน้าที่สิบเก้า ไม่ต้องระบายสีก่อน เว้นไว้ก่อน มาเรียนก่อนนะคะ อ่า มานับ มานับพร้อมครูโบเลย อ่า ครู ครูโบถามก่อนนี้เลขอะไร ตัวเลข ตัวเลขแรก ตัวเลขแรกเลขอะไรคะ ห้า มีหลังคาใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเลขเจ็ดไม้เท้า เลขสามนกบิน เลขสี่เรือใบ และเลขเก้าวงกลมอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เขาให้ตัวเลขด้านหลังตรงนี้มาแล้ว สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำไม่ยากเลยนะคะ ให้นับจำนวนผลไม้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นับ one two three four five อ่า นับได้ five five ก็คือห้า เด็กๆก็เขียนเลขห้าข้างหลัง โอเคไหม ต่อไปนับแอปเปิ้ล one แป๊บหนึ่งนะคะ นับแอปเปิ้ล one two three four five six seven อ่า มีแอปเปิ้ลกี่ผลคะ seven ก็คือเจ็ดนับเสร็จก็มาเขียนตามรอยประด้านหลัง เราจะได้จำได้ว่าเรานับเจ็ดแล้วเลขตัวนี้คือเลขเจ็ด seven เจ็ดนะคะ อ่า มานับมะเขือเทศ one two three มะเขือเทศกี่ผลคะ three คือสามนกบินนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป papaya มะละกอภาษาอังกฤษ papaya อ่า one two three four มี papaya เท่าไหร่คะ four four ก็คือสี่เรือใบนั่นเองนะคะ อ่า เชอรี่ เรามานับลูกเชอรี่กันนะคะ one two three four five six seven eight nine มีเชอรี่ทั้งหมด nine ก็คือเก้านะคะ ทั้งหมดเก้านั่นเอง และสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือนับตามครูโบเสร็จแล้วเขียนตัวเลขตามรอยประด้านหลัง เมื่อเขียนเสร็จแล้ว น้องจะต้องทำยังไงคะ ระบายสีเลย ส้มภาษาอังกฤษ orange orange สีส้มอ่ะเราระบายสีให้สวยงาม จะเป็นสีอะไรก็ได้ตามจินตนาการนะคะอ่าแอปเปิลภาษาอังกฤษ apple อ่า แล้วเราก็มาระบายสีแอปเปิลระบายทุกลูกเลย แล้วก็มะเขือเทศ tomato อ่ามะเขือเทศนะคะ อ่า ต่อไปมะละกอภาษาอังกฤษว่า papaya papaya อ่ามะละกอและเชอรี่ ผลเชอรี่นะคะ ระบายให้หมดทุกรูป ระบายให้สวยงาม อย่าออกนอกเส้นนะคะ แล้วก็เขียนให้ตรงเส้นด้วย อย่าออกนอกเส้น มีคนเขียนสวยหลายคนเลย จากที่ครูโบตรวจและให้คะแนนมานะคะ ทุกใบงานจะเป็นคะแนนเก็บของเด็กๆทั้งนั้นเลย คนที่ส่งก็ยังมีคะแนนเก็บ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ส่งหรือยังไม่ได้เริ่มทำให้ทยอยทำนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยทยอยส่งคุณครูโบมา เดี๋ยวคุณครูโบก็จะทยอยให้คะแนนไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มารับหนังสือ ให้รีบมารับเลยนะคะ เพราะว่าจะจบเล่มหลายเล่มแล้ว จะปิดเทอมแล้วนะคะ ให้รีบเลยเนาะ อ่า สำหรับวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ ครูโบฝากเด็กๆไว้ เพียงแค่นี้นะคะ ที่จะต้องทำนะคะ แต่ว่าที่ยังไม่จบก็คือมีการบ้านนะคะ เด็กๆมีการบ้าน เมื่อเช้าการบ้านภาษาไทย ตอนบ่ายการบ้านวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่สิบแปด การบ้านหน้าที่สิบแปด อ่า เรามาสะกดตัวลูกศรตัวแรกกันก่อน ตัวนี้กันก่อนนะคะ อ่า สะกด P U R P P L E P Purple สีม่วง เอาใหม่นะคะ P U R P P L E P Purple สีม่วง P E P P L E P Purple สีม่วง อ่า Purple แปลว่าสีม่วง ผลอะไรสีม่วงคะ ผลอะไรเอ่ย ผลองุ่นมีสีม่วงใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปมาดู มาดูรูปต่อไปเลย คำต่อไป ลูกศรต่อไปตรงนี้ ต่อไปตรงนี้นะคะ อ่า O เด็กๆพูดตามนะคะ O R A N G E orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม O R A N N orange สีส้มนะคะ อ่า แล้วมี แล้วอะไรล่ะสีส้ม ผลส้มใช่ไหมคะ สีส้ม เด็กๆก็อย่าลืมระบายใน ใน ใน ในช่องตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็คำต่อไป ลูกศรต่อไปตรงนี้ R E D red สีแดง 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 ผลอะไรสีแดงคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็ค่อยระบายสีให้สวยงาม โอเคไหมคะ อ่า ต่อไปคำสุดท้าย Y E L yel L O W L yellow สีเหลือง Y E L yel L O W L yellow สีเหลือง มะม่วงสุกแล้วเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองนั่นเองนะคะ อ่า เก่งมากเลย อ่ะสักพูดกัน พูดกันต่ออีกรอบหนึ่ง purple สีม่วง orange สีส้ม red สีแดง yellow สีเหลือง อีกรอบหนึ่งนะคะ orange สีอะไรคะ สีส้ม purple สีม่วง red สีแดง yellow สีเหลืองนะคะ อันนี้ไม่เป็นไร ฝึกพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้เองนะคะ ทำเป็นการบ้านนะคะ หน้านี้ให้ระบายสี ให้ระบายสีนะคะ สีม่วง ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้สีม่วง เด็กๆก็ระบายสีม่วง แล้วก็ระบายในแถบนี้สีม่วงด้วย แต่อย่าให้โดนตัวอักษร โอเคไหมคะ อ่า จะได้เห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วย อ่ะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ มีการบ้านสองวิชานะ หยุดเสาร์อาทิตย์นี้มีวิชาภาษาไทยกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ